อ่า ผู้ชมครับ ดูครับ ผมฟาร์ม ผมประกาศว่าจะมาฟาร์มนอกรอบนะฮะ แต่ดันได้ปืนพกนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่า ผมถ้าผมทำคลิปนี้คือ ของจะไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับการ drop ปืนพกนะครับ นอกรอบของเรา ก็กะว่าจะมาฟาร์มกระสุนเฉยๆดันได้ปืนพกมาด้วย อ่า แต่ก็ดีครับผม ถือว่าเรามีปืนพกแล้ว เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Seven Days to Die part ที่เจ็ดกันนะผม กับวันที่แปดของเรานะฮะ วันนี้ผมก็ กะว่าจะฟาร์มนอกรอบนะฮะ เพื่อหากระสุนมาใช้นะฮะ แต่กลายเป็นว่าเราได้ปืนพกมาด้วยนะฮะ เนี่ยดู ดู ดูเขาทำแล้วคุณผู้ชม คือ ฟาร์มนอกรอบดันได้ของดีครับ ฟาร์มแบบคือมาทำคลิปนี่คือของแทบไม่ได้ไม่ออกเลยฮะ ก็อย่าง เอ เค เนี่ยฟาร์มนอกรอบก็ได้ เนี่ยปืนพกฟาร์มนอกรอบก็ยังได้อะคิดดูเอา ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว <laughs> ก็อยากถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะ ก็ กะว่าเออเราได้ปืนพกมาก็ถือว่าดีนะฮะ เนี่ยเฮ้ยได้อะไรอะ โอ้ airdrop กะว่าจะมาเอา airdrop ด้วยนะ ได้ทางที่ทำอ่า สตรู เนื้อต้มนะฮะโอ้โหโอ้โหอ่านเลยครับ แล้วก็ได้ไอ้ กล่องกระสุนใช่ไหมโอ้ค้างเลย กล่องกระสุนมา เฮ้ยอะไรวะได้แล้ววะ อ๋อที่ครับกระสุน นะผมกะว่าผมจะฟาร์มนอกรอบนะผมก็ได้ของมาประมาณนี้แหละรถด้วย เนี่ยเต็มเลยไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราซ่อมโอเค ซ่อม เอ เค ซ่อมปืนพก โอเคฮะ ว่าผมอ่านยังไงพวกนี้ ผมจะอ่านแล้วกันโอเคแล้วก็ อ่า เรนเจอร์ น่าจะยังหรือเปล่านะผมไม่รู้อ่านมาก่อนก็หากระสุนนะก็ไม่คิดว่าจะได้ทำคลิปหรอกก็กะว่าจะฟาร์มรอบๆไปก่อน ไม่รู้จะทำอะไร โอเคครับในในเมื่อเราก็ได้ปืนพกมาแล้วก็ทำคลิปมันซะเลย เนี่ยผมเดาจะไป เออ เฮ้ย ผมกะว่าจะผมจะมาฟาร์มเนี่ยไอ้ลง ไอ้ลงไอ้ที่มันมีหมูอ่ะ ใช่ใช่มันมีหมูอ่ะไอ้นี่มันเป็นศูนย์วิจัยหมูอ่ะใช่ปะ กะว่าจะมาลองดูว่ามันมีของอ่ะไม่ผิด แต่ว่ากระสุนผมไม่พอเนี่ยแหละปัญหาเดี๋ยวฟาร์มยังไงก่อน ผมมาฟาร์มแล้วล่ะรอบนึงแล้วผมไม่รู้ว่ามันมีด้านล่างใต้ไอ ผมจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรในข้างล่างนะเพราะผมเคยมาฟาร์มไปแล้วนะ ผมก็เลยฟาร์มฟาร์มไม่หมดอ่ะง่ายๆ ไม่รู้ซอมบี้อะไรไอหมูอะไรจะเกิดยังนะ ก็ มาดูกันว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะครับ จำได้เราฟาร์มไปแล้วรอบนึงแต่ว่ายังฟาร์มไม่ทั่วถึงนะฮะอันนี้ เป็นกรงหมูเนี่ยใหญ่ใช่ปะ มันทุบได้ป่าวะ เฮ้ยทุบได้เหรอ เฮ้ย รู้สึกจะมีด้านล่างด้วยแฮะ เฮ้ย ลงไปจะตายไหมเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรนะฮะผมก็ ลองลงมาดูนะฮะเจอตัวอะไรผมก็วิ่งแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย มันสปาย เฮ้ยรู้สึกว่าแจ็คพอตอันเนี้ยลงมาก็เจอของดีเลย กะว่าผมจะ หาในนี้ได้สนับมือของผ้ามาฮะ มันก็น่าจะแรงอยู่นะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ของดีเร็วขนาดนี้ฮะ เอ่อถูเลือดแมวฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ปรับแต่งเลย ผมจำได้ว่ามันมีหมู ถ้ามันมีบ้านหมูใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าหมูต้องใหญ่แน่ๆนะเป็นบอชนะฮะอุ้ย เดี๋ยวเราจะสำรวจนิดๆหน่อยๆครับไปดูว่ามันมีตัวอะไรข้างล่าง ในเมื่อมันมีทางลงอย่างนี้มันก็ต้องมีตัวอะไรที่น่ากลัวแน่นอนนะฮะ ของขายเพียบเลยเว้ย กระดูกทิ้งไป เดี๋ยวจะไปหา trader ด้วยเอาของไปขาย ได้กระดูกไปเลย แกก็ให้บ่อยเกิน โอเค ไม่เจอ lockpick เลยนะก็ได้สองอันลองปลดไหม ไหนก็ได้มาละ นั่นไงนั่นไงดูดูเขาทำนะฮะ ดูฮะได้เปล่า <laughs> ผมว่าไม่น่าได้อะ ได้ไหม เฮ้ย ติดเฉย เอาเรื่อง ได้สมุดโอ้โหกระบองระดับสี่หกว่ะเยโดกระสุนยี่สิบห้านัด ยา ผ้าไอ้นี่ขามีแล้วเราจะไปขาย เอาเงินนะฮะ ท่อเหรอ เออผมจะทิ้งอะไรดี อืม อันนี้ยังไม่ใช้อ่ะทิ้งไปก่อนแล้วกัน อันนี้ต้านความหนาว สามสิบแปดบาท อันนี้ไปขายได้เอ้ยอันนี้ไปใช้ได้ อันนี้ต้องอ่า เอ้ย ไปไหนก็ได้มาละ จัดละกันปรับแต่งหน่อย โอเค ก็ไม่คิดว่าจะได้เนี่ย อืม อันนี้ มันเคยอ่านแล้วนะ เออ เห็ดเหรอ กินแล้วกัน เคลนะฮะ ดูข้างล่างจะมีอะไร ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ย นั่นไง นี่ฮะ ผมว่าแหละ <laughs> ดีลงมาก่อนเฮ้ยดีไม่ลงมาแถวแถวนี้อ่ะ อุ้ยโล่งมากเลย เฮ้ย ผมจะฆ่าได้ไหมเนี่ย อ่ะลองนะฮะ มาดิมาดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไม่ตายด้วย อุ้ยถึกแล้วเนี่ย อุ้ย ไม่ตาย เร็ว เร็ว มันไม่ตาย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ปิดผนึกก่อนเลยอุ้ย ไอ้บ้า กายจะมาฟาร์มโอ้ แต่ยิงไม่ตายโอ้โห ไปเลยกับพี่เลยครับไปเลยแล้วโอ้ย มันจะมีจุดที่ผมยังไม่ฟาร์มเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปฟาร์มก่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาฟาร์มนะครับโซนนี้แล้วกัน โซนธรรมชาติโซนเขียวของเรา โซนอื่นยังเพิ่งไปไม่น่ารอดนะกระสุนไม่พอเห็นไหมเนี่ย แค่ผมจะไปยิงหมูผมยิงไม่ตายเลยคุณผู้ชม อะไรก็ไม่รู้ผมจำได้ผมฟาร์มมันไม่มีของอ่ะมันไม่มีพวก supply อ่ะเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามันไม่ supply นะกระสุนก็ไม่มี มันมีหมาด้วยไม่ผิด โอ้ไปชักก็ตายฉันไม่ฟาร์มหรอกนะผมได้ล้อมาสองล้ออ่ะถ้าได้รถไอ้ที่ทำอ่า พวกอะไรรถมอเตอร์ไซค์นี่แบบ น่าจะดีเลยเนี่ย เราจะได้มีรถมอเตอร์ไซค์ขับกันสักทีนะครับ เอา อากาศตอน ยามเย็นนี้มันยามบ่ายยามบ่ายมันช่างดีจริงๆนะ ไหนๆฉันก็มาแล้ว เอ้ยได้อะไรเนี่ยเครื่องโยนเหรอโอ้ยแหลมไปเลยไปขาย ให้กับ trader ของเต็มหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไร เตียงก็ไม่จำเป็นหรอก กระสุนซองก็เยอะเกิน อันนี้เอาสปริง หาตามรถก็ได้ มีซอมบี้แถวนี้ไหมฮะ แน่ นี่แน่ เฮ้ย อ้าวตู้พังเสร็จฉันสิเสร็จโจ ต้องการเหล็กวะดิ เหล็กหลอมอะ มา ไปค้าปืนได้เนี่ย เฮ้ยหรือว่าเรากลับเลยดีไหมไปหา trader ไป น่าจะบ่ายสามแล้วน่าจะไม่ไหวกันนะอะไรเงี้ย แต่ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ต้องฟาร์มให้สุดสิ แต่หิวข้าวตอนลอยตอนนี้ อุ้ย ของเต็มมากเลย กระสุนซองเยอะๆฮะ แต่กระสุนปืนพกกับกลนี่หายไปหมดเลย นี่แน่ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง นี่แน่ โอ้ยเยอะว่ะซอมบี้เนี่ย โอเค เคลียร์ตอนนี้ก่อนนะ ตาย อุ้ย จะทำไปเล่นนะถึกอยู่นะ ซอมบี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระเป๋า drop เลยเอามาดู ตื่นละ เอ่อโอ้โหให้แต่หนูคอสปู ปีจังเว้ยแถวนี้ โอเค อีกฟาร์มดีกว่า เวลาจำกัด เอ๊ะ ไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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  ไปอาหารนี่ว่าโอ้โห ทูน่า ทูน่า โอ้เพิ่มไปสามอีกเหรอ เต็มอ่ะ โอ้ยให้เบียร์เยอะจริงว่ะ อืมเมาเลย เฮ้ยกระสุนสิบสองนัด นี่ไปขายได้ อ่าขวดที่หนึ่งยังไม่ได้เรียนรู้ อันนี้ขายน้อยอ่ะ อ๋อของเต็มอ่ะ เดี๋ยวนะ เอามาใส่ก่อนแล้วกัน แดง โอเค ปึ๊บยา เลเซอร์ ปรับแต่งเลเซอร์มานี่ อ่า โอเค ส่วนมานี่ สิบสองนัด ได้เฮ้ย ได้ของดีโอ มีอะไร เฮ้ยเราทำเราคราฟปืนพกได้แล้วเนี่ย เราทำเลเวลสองเลยเลยเนี่ยเราอัพมาเฮ้ย เช็ดเข้ เฮ้ยไม่คิดว่าตอบไปเนี่ยว้าวได้สูตรการทำเตาหลอมนะฮะโอ้โหใช้ดีรออะไรในสุดเราก็ไปเตาหลอมแล้วอืม คุ้มแล้วพาร์ทนี้คุ้มแล้ว เออแล้วก็น้ำมัน เฮ้ย เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะ drop ไปเนี่ย ใต้ความความเย็นเฮ้ยนี่สีชมพูอ้าว เอ่อเก็บแล้วก็ ปรับแต่งเนี่ยได้สีชมพูให้คิงแล้ว อ่า ไปนะ อ่ะกินก่อน โอเคฮะ ในสุดเราก็ได้สีชมพูให้คิงนะฮะเดี๋ยวคิงมาคงต้อง กรีดกราดแน่นอนว่าเอ้ยสีชมพูมันมาแวว น้ำมัน จะไปคราฟเอาก็ได้มั้ง ไปไปหา trader กันดีกว่าเดี๋ยวมันจะข้ามซะก่อน ก่อนจะไปหา trader ขอแวะก่อนละกัน <laughs> มันล้อตาล้อใจซะเหลือเกินตรงนี้เนี่ย ไหนก็มาแล้ว อาหารเนี่ยหิวเหลือเกิน มันล้อตาล้อใจอื้อ จะวิ่งใส่ไม่ได้เลยวิ่งอย่างเดียวเลยไอ้หมอนี่ อือ แต่แล้วมีนกว่ะ อุ้ยเชี่ยตกใจ ต้องถูกซอกทุกมุมฮะ มีไหม อุ้ย เขาได้จัดการหลับไหลเรียบร้อยแล้วฮะ ฟาดไปเลยทีนึง สะพาย เฮ้ยอาหารโอ้โหขอบคุณครับ อันนี้เราจะตี อ่าเครื่องยนต์มันได้ใช้อ่ะ กินแล้วกัน กินเลยแล้วกัน ได้กระอ่ากระสุนธนูมาไปป่าคิงแล้วกัน ผมไม่ได้เล่นธนูอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยกระสุน โอ้โห เต็มด้วยนะ งั้นผมฝากหน่อยแล้วกัน อ่า แตง ฝากก่อน โอเค อุ้ย ไม่ได้จะตียา โอเค เฮ้ยได้สูตรการทำมอดนะฮะมอดปืน ขวดน้ำ ได้อะไรอะ เงิน สวนไม่น่าจะมีอะไรมากมาย โอเค ได้กาว กาวทำง่ายอยู่ อันนี้นี่ก็หาง่าย ไม่ได้ดอกอะไรเลย เฮ้ย กินก่อนเลย นานแหละ โอเค เต็มเปี่ยมอาหารบอกเลย สุดๆ อิ่มแล้วจ้ะ ไป trader จ๋า
One hour later.
ก่อนจะกลับบ้านก็เอาของไปขาย โอ้ยสวัสดีครับหมอ มาแล้วครับ หมอขายอะไรไปเนี่ย ผมพกเงินมากี่บาทเนี่ยหกบาทให้ตายเถอะ เงินมีแค่นี้เนี่ย ผมลงทุนไปการ อะไรก็ไม่รู้ โอเคฮะ หมอครับสวัสดีครับ ผมขอมาขาย
So, what are you buying today?
เอ่อ มีอะไรน่าขายไหม จุกว่ะ ไอ้สี่ร้อยขายไปเลยฮะ ก็หกสิบห้า ห้าขยะร้อยบาท เอ เค ร้อยหกสิบ อะไรขายได้อีก เครื่องยนต์สองร้อย ขาย กระป๋อง ขาย อะไรเป็นตั้งขายครับ เราต้องใช้ ข้าวขายฟู้ด ขาย โอเคฮะ เหลืออะไรยังไม่ได้ใส่ มีอะไร ไหม
Thanks for the business.
รถมี อะไรไหม
Stay safe out there.
ดูรถสิ โอ้ยนี่ไงในรถมีอยู่ เฮ้ยกระป๋องนี่เราเรียนยังวะ น่าจะยังอะเรียนไปก่อน ได้เหรอ ร้อยหกสิบ เก็บแล้วได้หกสิบหก โอเคนี่หนึ่ง จัดไป เราได้มาสองอันแล้วก็แค่หนึ่ง หาย หาย หายโอ้ขายจนเลยอัพอะที่ดูเอาสุดยอดเลย อันนี้เราหมูมีเงินพันแปดนะครับผมจะเซอร์อะไรดี แต่ของน่าจะไม่ ไม่รีแล้วมั้ง เออ มีอะไรน่า ซื้อไหม ก็มีแต่ของที่เราขายอะเมื่อกี้เนี่ย ก็ไม่น่าจะมีอะไรอะ ผมว่าผมจะได้ lockpick มากเลยนะ โคตรจำเป็นอะ ถ้ามีสมุดทำ lockpick นี่ก็จะดีมากเลย หมดแล้ว เฮ้ยมอดนี่เหรอมันใช้กับกระบองผมไม่มีกระบองนะฮะ ขายครับ เราจะไปทำอะไรยี่สิบแปดบาทขายครับ แลกตังค์ โอเคน่าจะไม่มีอะไรนะ ค้อนอ่ะสี่บาทขายไป เจอสองพันแล้ววะ เออ
Well, you just brightened my day.
หมดแล้วอะ หมดแล้วหมด ที่หมดมกที่จะขายละ
I'm glad I could help you.
โอเค ไปดีฝ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่เราเล่นมาเรายังไม่รับ quest trader เลย มีงานอะไรทำไหม เก็บกู้วัสดุเคลียร์ซอมบี้สามร้อยเมตรตะวันตก มันใกล้ไหม
You need some work?
น่าจะใกล้แต่ ว่า
The Duke is blocking all shipments until that job is.
โอ้
Sorry, but I've never heard of a stim pack.
ปรับนะ โอเค งั้นเดี๋ยว part หน้าผม มันทีหลังแล้วกัน ไม่น่าจะอะไรหรอก โอเค เรากลับไปทำเตาหลอมดีกว่าไม่รู้มันใช้อะไรมั่งโอเคในสุดก็ถึงบ้านแล้วนะฮะ ก็จะไปฟาร์มแบบหนึ่งก็ มันได้ฟาร์มแล้วมันต้องได้ของก็ต้องอ่านคลิปแบบปะเรื่องปกติอ่ะนะ โอเคฮะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน โอเค เราคราฟกระสุนได้ป่าวะ ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะคราฟ เราขาดปลอกกระสุนนะเนี่ย ปลอกกระสุนเรามีอะไรอ่ะ อุ้ยร้อยกว่าอันพอดีเป๊ะ กระสุน เอ เค ต้องมาแล้ว ฮาริสานัท อุ้ย ผมว่าผมเอาพกดีกว่าวะ โอเคฮะโหไม่ได้ฮะกระสุนมันพกเยอะกว่า เดี๋ยวจะเก็บของ ที่จำเป็นไว้นะฮะ ถ้าได้หัวกระสุนเยอะก็จะมาทำได้เยอะอยู่นะ เนี่ยก็แล้วกัน เอา บอกกระสุนไว้นี่กัน เฮ้ยหัวกระสุนเนี่ย มาทำอีกก็ได้เรา มันต้องใช้อะไรอีกไหม นี่ปะ ดินปืนเออใช่ดินปืน เรามีดินปืนเยอะปะวะ เฮ้ยเรามีเท่าไหร่วะ สามพันสามแล้วเหรอ เห็นนะเนี่ย เรามีเหล็ก นี่ทำปืนได้แล้วเนี่ย อืม ดินปืนดินปืนไหมเนี่ยเนี่ยฮะ เราต้องใช้หินห้าสิบนะฮะดินเหนียวหกสิบ หนังสิบเซฟสามท่อแป๊บ อ่าสามเหรอ จะดูดินเหนียวนี่เรามีเท่าไหร่วะ เฮ้ยมีเยอะ ดินเหนียว อ่าแล้วก็หินใช่ปะเตา หลอมนี่ไง เราขาดหนังสิบนะใช่ปะ เราต้องการหนังอีกสิบเฮ้ยพอดีเป๊ะโอ้โห ไม่เคยเลยพอดีขนาดนี้มาก่อน โอเคที่สุดเราก็ได้เตาหลอมมาแล้วนะครับผมรอสามสิบวินะฮะ ตอนนี้เราทำปืนพกได้แล้วนะฮะกับ เอ เค อีกกระบอกเพื่อให้คิงได้ใช้นะฮะ ก็น่าจะพอแล้วมั้งขอถ้าระดับหนึ่งนะ อ่าผมว่า เฮ้ยผมลองอัพประทางใส่ปืนเดียวปืนพกเดียวป่ะ ตอนนี้เราผมมีหกนะฮะได้ขอบเขียวมา นี่ไง มีหกมันต้องใช้สิบห้า ผมเนี่ยเราได้ตาหลอมกับ นะฮะ กระสุนปืนนะฮะโอ้โหร้อยหกนัดเลย คุณคุณเองจะเยอะไปไหนครับเราจะวางเตานะฮะทีนี้อ้าวมีเตาใช้แล้วมันฟินจริงๆเลยนี่ อุ้ยอันไปไหนอะ นี่เออ เรา นี่เราขาดไอเตาหลอมนะฮะ ตอนนี้เรามีอ่า อันนี้แหละ ที่ตีเหล็กแล้วแต่ว่าเราขาดเตาหลอมกับอ่า เนี่ยที่เป่านะฮะ ก็น่าจะหายากอยู่พอสมควร เราต้องการ ที่จะทำ เหล็กนะฮะ มีไม้สี่ร้อย แบ่งไปแล้วกัน มันต้องเผาไงฮะ นี่ปะ ง่ายเผาเพื่อที่ เราจะมาทำอันนี้ได้นะฮะ โอเค ก็รู้สึกว่าน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ เฮ้ยหมัดเป็นไงวะลองดิ อุ้ย แล้วมันติดไฟไปมันเป็นตั้งไหนนะ ลองดูสิ โอ้ไม่ได้ว่ะเสียดายจังเลย อ่า แต่ซอยผีน่าจะเจ็บน่าดู นะฮะ โอเค โอ้ไม่มีแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ part นี้สำหรับอ่า Seven Days to Die part ที่เจ็ดของเราก็ขอจบเพียงนี้นะครับผมก็ ไม่คิดว่าจะได้ฟาร์มอ่าได้ทำคลิปนะฮะก็ มาฟาร์มรอบๆนะครับผม ก็เออมันได้ปืนพกซะนะเราก็เออว่าอ่ะไหนๆก็ไหนละอัดคลิปเลยแล้วกัน ก็ให้คนดูดูรู้ว่าเราได้อะไรมาบ้างครับจะได้แบบคนดูจะไม่งงว่าเฮ้ยพี่ครับเอาปืนพกมาจากไหนอ่ะอืม นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผมครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ติดตามกันนะครับผมไปแล้วเจอกันทุกคน